เข้ามาแล้ว
พ่อรอลูกด้วยพ่อตามลูกเหรอ
ตามลง พร้อมยัง
ไหนอะ
นี่
ไหนอะ เหรอพ่อเหรอ
เราพร้อมจะตะลุยแล้วโอเค
พ่อ สาวสวยมาหาลูกจ้ะ
โอเค
พ่อรู้ไหมว่านี่ใคร
เธอแหละ
ไม่ใช่ หนูสวยไหมคะ
สวยค่ะ
หนูมีหางเลยนะ
สวย เดี๋ยวดูหน้าพ่อดิ <laughs> ไป
หน้าเองเหมือนเอเลี่ยนอะ
พ่อ
หน้าเองเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ
เป็นซอมบี้ ไปสิไปไหน ไปไหน
จะอุ้ม
Yes very good
เร็ว
อุ้มพ่อไปไหนอะ จุ่มพ่อไปไหนอะ ไปสิไปสิโอ้โหอุ้มพ่อได้เหรอพ่อหนักนะพ่อหนักเป็น100 โลเลย อุ้มพ่อไหวเฉยเลย <laughs> สุดยอด อะไรอะ อุ้มพ่อไปไหนอะ อุ้มพ่อไปไหนเนี่ย
ป้าไม่นอน
พาไปไหนเนี่ย
แป๊บนึงอย่าพูดแป๊บนึง
โอเค
ถ้าพ่อพูดเสียงไม่ทำ
โอเค
แป๊บนึงพ่อทำไมของลูกมันกดไม่ได้
กดอะไร
เนี่ย
ไม่รู้สิก็เธออุ้มพ่ออยู่กดได้ไงอะ
มันก็ลงแป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงนะ
ได้
อย่าเดินมาเด้อ
อืม
แป๊บนึง หยุดอยู่ตรงนั้นนะ อย่าเดินมาสาวจะนั่งรถ
นั่นไง
อะไรเนี่ยไอพ่อจิน
พ่อก็นั่งรถไปกับเธอไง
แป๊บนึงขอร้อง
ไปไหนอะ
กูจะมาสร้างบ้าน
ไหนบ้านเธออยู่ไหน
ตามมาทำไมไปสร้าง
นะ
ตามมาทำไมไปสร้าง
เอาไปสร้างบ้านตัวเองเหรอ
เอ
เดี๋ยวไปหาบ้าน
อลงไป
ไปหา เอาบ้านพ่ออยู่ไหนอะเดี๋ยวไปหาบ้านก่อน เนี่ยพ่อมาแล้วบ้านพ่อใช่ไหม
ไปไหนก็ไป
ใช่ไหม
หาบ้านให้เจอเด้อ
นี่ไงบ้านว่าง
ถ้าไม่มีบ้านก็ไม่ต้องมี
โอเค ใช่ไหมนี่บ้านพ่อปะ
ถ้าบ้านคุณ
ไหนบ้านพ่ออยู่นี่
แต่ถ้าคุณไม่มีบ้าน
เนี่ยบ้านพ่อเปล่า
ทำไงดี
อ๋อมีคนซื้อบ้านขวัญข้าวนี่หว่า
แล้วเอ็งมาเพื่ออะไรเอ็งไปสร้างบ้านของตัวเองให้ก่อนเถอะ
เออแป๊บนึงสิ
สร้างบ้านอยู่ข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่าง
แล้วบ้านพ่ออยู่ไหนอะ นี่ไงได้แล้วมาแล้ว
อยู่ตรงไหน
นี่พอสร้างใหญ่ๆเลย yes
เอ็งอยู่ตรงไหน
นี่พอสร้างแล้วบ้านพ่อแป๊บนึง
เอ็งอยู่ตรงไหน
ไม่รู้สิ
เอ็งอยู่ตรงไหน พ่อจินเอ็งอยู่ตรงไหน
ยังไงบ้านพ่อสวยไหม
แล้วเอ็งอยู่ตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวพาเขาชมบ้านพ่อแป๊บนึง
แล้วพ่ออยู่ไหนล่ะ
เธอก็เข้ามาสิ
ไหนอ่ะ
กดข้างบนไง
ข้างบน
ฮะ เดี๋ยวชมบ้านกันแป๊บนึง
ข้างบน ข้างบนเทิน
นั่งโต๊ะคอมได้ไหม นั่งได้ด้วยโอ้ทำงานกันแป๊บนึงไหน
ฮะ มันพ่ออยู่ไหน
เข้าตัวนี้ดิบ้านพ่อเข้ารูปบ้าน แล้วก็เลื่อนหาบ้านพ่อ มีไหมกลับทางนี้ นี่ไงบ้านพ่อเมื่อกี้ นี่ใช่ไหม ไหนพ่อดูหน่อย
ไม่มีใครซื้อ
ไหนพ่อดูหน่อย
ไม่มีใครซื้อ้
ได ไหนบ้านพ่ออยู่ไหนเอ่ย ตดด้วย แล้วจากตดอื้อเหรอ
เอ็งตด
ตดอื้อเหรอ
ไม่ใช่หนูตดเอ็งตด
เหรอ
มันไม่ใช่ตดอันนะคือพ่อจินนะ
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของ
ชอบตดอันแล้วตอนที่พูดมาดีพ่อก็ตดเลยไหม
นี่ไงบ้านพ่อ
รู้แล้วป่ะ
นี่ไง
บ้านพ่อนี่เหรอ
ใช่
ทำไมไม่เห็นมีชื่อเลย
ทำการบ้านเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้ว
โอ้บ้านพ่อมีโลงศพด้วยเหรอ
ตลกแล้วเธอพูดไป
นี่ไง
ไหน
ออกมาดูดิ
เดี๋ยวพ่อลงมาก่อนหาที่ลง
บ้านเธอมีโลงศพ
ไม่มีหรอก เดี๋ยวพ่อหาที่ลงก่อนแป๊บนึง มันลงตรงไหนขอเจอแล้ว ไหน ไหนเธอขี้โม้มันไม่มีหรอก
ซอมบี้ซอม
ไหน ไหนลงศพ
ฉันไม่ใช่เพียง
โอ้ใช่นี่หว่ามันคืออะไรอ่ะ <laughs> ทำไม
ฉันคือซอมบี้
มีสามศพด้วยอะไรอ่ะ
แก อยากเล่นหนูไม่ใช่ซอมบี้
ไหนเธอ
ไปแล้วมาบ้านหนูเถอะ
ไปสิ
แป๊บนึงขอเปลี่ยนตัวก่อน
ได้
เมื่อกี้หนูเป็นคนแท้ๆมานี่
จะทำอะไรเธออะ
ตัวเองมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไปสิ ก็ไปสิ
บ้านเองอยู่นี่
เดี๋ยวพอเลือกรถก่อนว่าขี้เกียจเดิน เลือกรถแป๊บนึง ไป
กดหนู
กดทำไมอ่ะ
จะอุ้ม
โอเคไป
เร็ว
พาพ่อไปไหนอ่ะ โหวิ่งลัดเลยเหรอไม่ไปตามถนนนะ ไรกะโอ้โหพากระโดดด้วยสุดยอด พาไปไหนเนี่ย ช้อปปิ้งเหรอ พาไปช้อปปิ้งเหรออุ้มพ่อพาไปช้อปปิ้งเหรอ เชื่อพาอะไรใครกระโดดอ่ะเพื่อนเหรอ เพื่อนเราปะ เอาไปทำไมอ่ะ เธอเข้ามาทำไมอ่ะซอมบี้ป่ะน่ะ อันนี้บ้านใครเข้ามาบ้านใครหรอ
บ้านเพื่อนหนู
อ๋อชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้จะรู้สึก
ชื่อออตุส
เราขอเข้าไปไหนเนี่ย
เพื่อนพี่ขวัญชื่อออตุส
ออกา
อ๋อกา
แล้วคือเขาไม่แบ่งหนูเข็นเลยอะ
เขียนอะไรอ่ะ
อย่างวะ
เขียนอะไร
เขาเข็นรถเข็นคนเดียว
อ๋อ อันนี้ก็เธออุ้มพ่ออยู่ไงพ่อก็ดูอยู่ เธออุ้มพ่อไปไหนเนี่ย
อย่าง
อุ้มพ่อไปไหน
คนไม่รู้
บ้านใครเนี่ยบ้านเธอบ้านพ่อไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ดูก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
เปลี่ยนชุดเป็นตำรวจ
เหรอ เปลี่ยนยังไง
เอาเปลี่ยนไม่ได้
ต้องกระโดดให้ต้องให้
โจรโจร
ต้องให้พ่อก่อนไหนอยู่ไหน
โจรหยุดขยับได้เดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
แกอยู่ไหนแกโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย เบื่อ
ง่วงนอนแล้วเนี่ย จะค่ำแล้วเนี่ย
อย่าพึ่ง
เขาเปิดไฟนะค่ำแล้วเนี่ย มันเริ่มมืดแล้วไม่ใช่เหรอ
พ่อเปิดไฟเหรอ
มันเริ่มมืดแล้วไง กลางคืนแล้วเนี่ย
ก็ยังไม่กลางคืนเลย
อุ้ม อุ้มพ่อทั้งวันเลยจะพาพ่อไปไหนเนี่ยเฮ้ยมีเพื่อนมาคนนึงเนี่ยนั่น
โอ้โหแล้วมาตามหลังคนทำไมเนี่ย
เพื่อนเธอเปล่า แหมเห็นไหมเต็มเลยเพื่อนเต็มเลย
แล้วคือมาตามทำไม เป็นไรกัน
ใครมาตาม
มาตามคนเนี่ยเป็นไรมั่ง แหม ไม่ทำอะไรจุดปัจจัยใส่สิแพ สิแพ สิแพ
ร้องเพลงเหรอ
แอมมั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 มกูเลพิมพ์บอใจด้วยไกสิเกอสิแก สิแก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 
เพลงอะไร
แอมปะงำมังงมปุกูแอนบากอมบากุมปกู
ในบ้านเธอเนี่ย
แป๊บหนึ่ง ลาแป๊บหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปไหน
เอาเมื่อกี้บ้านเธอไม่ใช่เหรอ
แป๊บหนึ่ง
ได้แปะหนึ่งแปะหนึ่ง วิ่ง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 
จะพาไปไหนรู้ไหม
วิ่ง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 
ถ้าจริง หนูจะไม่บอกพ่อนะ ไม่รู้จะพาพ่อไปไหน
ขา
ไม่บอกนะ
ได้
พ่อต้องหลับตา
หลับตา
หลับตาแต่พ่อห้ามเปิดนะ
ห้ามเปิดนะ
พ่อต้องหลับตาจริงๆ
กำลังดูกล้องวงจรปิดในบ้านว่ามีใครเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีเว้ยเนี่ยพ่อดูกล้องวงจรปิดอยู่ โอเคไม่มีใครเข้าบ้านเรา นึกว่ามีโจรมา
พาเข้าไปหาผี
ผีที่ไหนมีไม่มีหรอก
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ผี
วิ่ง วิ่งพ่อลองไปหาดูก่อนว่ามีผีไหม
แป๊บนึง
ลองดูก่อนไปคนเดียวเด้อ
ได้
กลางคืนจะมีผีเด้อ
ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ที่อื่น
ที่ไหนอ่ะที่อื่น จัดไป
อยู่คนเดียวเด้อ
มีผีเปล่าวะ
ถ้ามีผีไม่รู้นะ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่เห็นมีเลย ฮัลโหลอยู่ห้องไหนสิ มีใครอยู่ไหมไม่ม
แต่ผีมันชอบอยู่ห้องไหนอ่ะ
ี ไม่รู้สิพ่อไม่รู้จักที่นี่
เพราะว่าปกติผีจะอยู่ห้อง
เหรอ
ตัดเพราะว่าผีมันชอบตัดคน
โอ้โห
แล้วมันอยู่ไหน
ไม่รู้
พ่อดูให้ก่อน
กำลังหาดูอยู่
ถ้ามีผีเดี๋ยวลูกไปหา เดี๋ยวลูก
นี่ไงนี่ไงนี่มาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยนี่ไง
อะไร
นี่ไง
ไม่ใช่ผีเพื่อน
ผีป่ะ เพื่อนนะตัวไอ้นึกว่าผี
อู้อีหยังวะ
อีหยังวะ นึกว่าผี เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดที่บ้านก่อนมีใครเข้าไปป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะโอ้โห
คนก็บอกแล้วไงว่าไม่มีไม่มี
เงียบสงัดดีไว้ที่บ้าน
ไม่
โอเค เพื่อนไปไหนนะ
ไม่ลงมาก็จะ
แล้วพ่อจะออกไปตรงไหนมันตรงไหนคือทางออกอ่ะ อ๋อเจอละเจอทาง
เข้าเองแท้ๆยังไม่รู้อีกค่ะ
ขึ้นไปบนหลังคาก่อน ให้ดูวิวก่อน โหมืดละนั่นไงเพื่อน นี่ไงขันข้าวป่ะอยู่ข้างนอกใครขันข้าวป่ะ
ไม่
มาอยู่ในบ้านหรือว่าใครว่าเพื่อนเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวลงไปหาเพื่อนก่อน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเห็นตัวอะไรเมื่อกี้แวบๆนี่ไงตัวอะไรมีม้าด้วยอ่ะ
ผี
ใครขึ้นมา เพื่อนเหรอ
ไปหาพ่อก่อน
นี่หาเพื่อนไปก่อนเพื่อนขึ้นคอพ่อ พาเพื่อนไปไหนดี พาเพื่อนไปช้อปปิ้งก่อน ชิฮูชิฮู
พ่อจีนดูลูกนะ
ฮะ
ดูลูกนะ
ค่ะ
แว่น
นี่พาเพื่อนไปด้วยเนี่ยพ่อพาเพื่อนไปด้วย
ตก พ่อ
อ้าวจบเลย
เมื่อกี้ลูกแว้นนะมันคว่ำ
อะไรรถใครเนี่ย อันนี้รถใครเนี่ย
เราเองมายังไง
เพื่อน
เราเองมายังไง
เด็กหญิงลิซ่าโอ้เขาชื่อลิซ่านี่ไงตัวเล็กๆเนี่ย เด็กหญิงลิซ่า
ไปแล้วจ้ะไป
เอารถใครไปอ่ะ
รถหนู
เหรอ
จริงๆคือรถเพื่อนเพื่อนที่ยืม
เหรอ นี่คืออะไรเอ่ย
เขาชื่อลิซ่าไง
เขาชื่อลิซ่า
เออพ่อจะมีอะไรแนะนำ
มีอะไรอ่ะ
ทำไมอันนี้มันสวยเพื่อนเอามาจากไหน
ไม่รู้สิ
ถีบไม่ดี
ทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลตัวผีอ่ะ ว่าไงลิซ่าลิซ่าตัวเล็ก เล่นสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด เล่นสเก็ตบอร์ด
ผมอยากบอกว่า
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ แต่งผมเหรอ โหสุดยอด สุดยอดเลยเธอ เออ โจ โจโจโจ โจ โอ้โหแต่งหน้าแต่งตัวเหรอ แต่งตัวมีรถมาแล้วเนี่ย
ใช่สิ่งทำให้เรา แล้วก็
ทำอะไรแต่งหน้าเหรอ ขึ้นรถก่อน รถใครเนี่ย ขึ้นมาแล้ว นี่นั่งรถเฉยเลย ขยายตัวซะใหญ่เลย ขยายตัวซะใหญ่เลย ใครขับรถอ่ะ เนี่ยนั่งไปกับเขานั่งไปกับเพื่อน <laughs> ใส่แว่นเพื่อนใส่แว่นด้วย เฮ้ยนายนายชื่ออะไรอะบังอะบังนายชื่ออะไรอะบัง เต๋ออะบังอาศัยรถหน่อยก็ไม่ได้ ว่าไงกันข้าวเธอแต่งหน้าอะไรทั้งวันเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ที่คุกกี้อยู่ในปากจะพูดได้ไง
เหรอ กินคุกกี้เหรอ
เออ
เต๋อ
พูดแล้ว
ไปไปเดินเล่นนะ วิ่งเล่นก่อนวิ่งเล่นก่อน เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยนายไปไหนเฮ้ยนาย
พ่อจีนเองอยู่ไหน พ่อจีน หันหน้ามาหาลูก
นี่ไง
ไม่
ทำไมโอ้โหผีชัดๆเนี่ย ดูหน้าพี่ขวัญสิดูหน้าพี่ขวัญชัดๆไหนไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ไปแล้วผีอ่ะผีอ่ะ ตามพี่ขวัญไปเอารถก่อนขี้เกียจเดิน ป้าย ไม่เอารถละเบื่อ เราดีเบตดีกว่านี่พี่ขวัญไปไหน
อะไร
อะไรอ่ะ
ผมได้เป็นไร
แม่แอบอะไรจะแอบเหรอ
อะไรตามมาทำไม
เธอจะแอบเหรอ
แด้ตามมาทำไม
ฉันเห็นเธอมาไงฉันก็ตามเธอมา
ตามมาทำไม
ก็เห็นเธอมาไงก็ตามเธอมามีอะไรอ่ะ
เอ้าแล้วพ่อทำอะไรตอนเกียร์ ทำไมต้องเหมือนแบบว่าจะมาหาหนูเลย
ทำไมอ่ะ
หนูหน้าหนูไม่ได้เป็นไรนะ
เหรอ
แล้วไม่ต้องตามมาปกติพ่อไม่ตามเลย
ปั่นจักรยานดีกว่า
จะตามมาเพื่ออะไรจะลงไปหาเพื่อน เองจะลงมาเพื่ออะไร ไม่ได้ว่าเองก็นั่งรถ
นั่งรถไหลพ่อเอารถจักรยานมานั่งรถอะไร
ซื้อแกงมันจะเลยได้
แรงได้ยังไง
รถที่มองมอง
พ่อวิ่งตามเธอ มีม้าด้วยมีม้าด้วยมีม้าด้วย ฮัลโหล คนขี่ม้าฮัลโหล
คนสวยมาฮ่องกงปะฮ่องกงปะฮ่องกงกะปะฮ่องกงปะฮ่องกงปะฮ่องกงปะ
อืม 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 อืมอืม
ปะ
อืม
ปะ
อืม
ปะฮ่องกงปะ
อืมอืม อืม หาบ้านตัวเองก่อนอยู่ไหนอะ
ครับ พ่อ
ฮะ
งั้นลูกขอแกล้งตายได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ใครมีใครตายมั้ย
แกล้งทำไมอ่ะ
ดูก่อน ว่าถ้ามีใครตายจะ
พ่อรถใครมาเนี่ยพ่อไปแล้วนะ
มีสกอยนั่งรถอยู่ข้างหลัง
เนี่ยพ่อขับรถใครมาเนี่ยไม่รู้
เองคือสกอย
อ้าวรถหายแล้ว
ไหนพ่อ
โถ่เอ้ย
พ่ออยู่ไหน
เมื่อกี้พ่อรถมาไง ปั่นจักรยาน
เราเองอยู่ไหนล่ะ
โอ้ยดวงจันทร์สวยมากอะดวงจันทร์สวยมาก
แล้วเธออยู่ไหนล่ะ
นี่ไงก็ไปหาเธอแล้วเนี่ย กำลังขึ้นไปหาเนี่ย UFO UFO UFO
อยู่นี่ค่ะ
นะไหน
หันมาดูสิ
ไหน แป๊บนึงแป๊บนึง
หนูอยู่นี่ค่ะ ผมสีเนี่ยโอ้ ลงมา ตัวเองสังเกตอะไรกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลงมาหนูอยู่นี่
นี่ไงเขาลงมาละ ไหนเธออยู่ไหนอะ
หันมาดูข้างหลังก่อน
ไหน
ใครติดอะไร
ข้างหลังอยู่ไหนอะ
เอาคือ ไม่มีใครมาให้พ่อจินดูลูก
ไหนเธออยู่ตรงไหน
ลูกจะทำอะไร
กำลังหาเธออยู่
แป๊บนึงว่าลูกจะทำอะไร
ทำอะไร
ไปคืนนายไปไหนอ่ะ
โอ้โหพ่ออยู่ด้านบน มันคืออะไรเนี่ย UFO เหรอ พ่ออยู่ในยาน UFO อ่ะ
นายอยู่ไหนนะนายคนนั้นนะ
โอ้
นายอยู่ไหนนะ
ห้อง ซอกแคบๆอ่ะ
นายอยู่ไหนเนี่ย ผู้สา
เธออยู่ไหนอ่ะ
จะเซอร์ไพรส์อ่ะ
เธออยู่ไหนอ่ะ
นายเขาอยู่ไหนนะ
พ่อกำลังหาเธออยู่
ติ๊งตอกติ๊กตอก ไหนเขาบอกว่าเขาอยู่
นี่ไง
เราเอาดอกไม้มาให้
นี่ใคร
ทั้งแงน นี่ไงเราเอาดอกไม้มาให้
ยูฮูยูฮู
นายรับไหม
เธออยู่ไหนอ่ะ
พ่อ
ฮะ
หนูมีแฟนเป็น
ให้เอาดอกไม้ให้ใครอ่ะ
หนูเอาดอกไม้ ให้แฟนหนู
เหรอมีแฟนด้วยเหรอ
ให้กับเขา แล้วเขาก็บอกไม่รับอ่ะเสียใจดิ
เหรอ
อ้าวเขารับไปแล้วอ่ะ
เสียใจ เสียใจดี
พ่อเขารับไปแล้ว
ค่ะ เฮ้อ เอาดอกไม้เอาดอกไม้ให้ผู้ชายเฮ้อ
เขาไปไหนต่อตามไปด้วยไปด้วย
เหรอ
ไปด้วยอะไร
อะไร อะไรก่อนข้าวอะไร
เอาเขาพาหนูคืน
ที่บ้านไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่มีโจรเลย เธออยู่ไหนอ่ะ
เป็นลม
หมู่บ้านนี้สวยมากเลยอ่ะหมู่บ้านนี้ รถใครเนี่ยรถใครขโมยรถกัน ขโมยรถกันน่าไปเลย ขโมยรถแล้วเนี่ยขโมยรถใครไม่รู้ครับฟอร์มูล่าวันอะไรแบบ เบื่อแล้วใช่ไหม เบื่อแล้วใช่ไหม
จะเอาเกมอื่น
เกมเดียวค่ะวันนี้เกมเดียวค่ะ
เอาก็เกมนี้ไม่มีอะไร
เกมเดียวค่ะโอเคงั้นแค่นี้นะ
ยัง
โอเค
เล่นอยู่
นะ
ยังเล่นอยู่
พอละมั้ง
ไม่เอา ไม่เอา
มันคืออะไรตรงนั้นได้เข้าไปดูก่อน <coughs> มันคือบ้านใคร
พ่อช่วยลูกด้วยตาย
ทำไมอ่ะ ไอ้ตรงนี้สูงอ่ะเดี๋ยวลองไปขึ้นดูดีกว่า ตรงนี้สูงอ่ะสูงดีมากเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ
ปีนดูดีกว่าฮะ
พ่อเองอยู่ไหน
ไงพ่อกำลังขึ้นไปเนี่ย ขึ้นตัวที่สูงเลยเอ้ยตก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  เนี่ยสูงสุดแล้วเนี่ย โหพ่ออยู่ที่สูงมากเลยดูดิ เห็นหมู่บ้านหมดเลยอ่ะ แล้วถ้ากระโดดอ่ะ กระโดด โอ้โหบนสะพานกระโดด ชู ยูฮู
พ่ออยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
พ่อไปไหนอะมาหาลูกหน่อย มาหาลูกหน่อย
ไหนลูกน้อย
หนูไม่เห็นพ่อเลย
พ่อก็ไม่เห็นเธอเลย
แล้วพ่ออยู่ไหนล่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ ตัวเขียวๆเนี่ย โอ้ยว่างเลยอ่ะ
ง่ายอย่างนี้ได้ไหมพ่อ งั้นเราไปหาผีกันไหม
ผีที่ไหนอะ
อยู่ที่นู่นข้างบนอ่ะ
เหรอมีด้วยเหรอ
นี่ เราไปดูสิมา
ได้ได้
เร็วๆอย่าช้าอย่าขี้ช้า
ช้าไปไหนก็ตามไปเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้พ่อ
ตรงไหน
ตรงนี้
ข้างล่างเหรอ
เนี่ย ไม่เข้า สังเกตดูว่ามันจะมี
มันไม่มีหรอกมีผีที่ไหนหรอ
กลัว ลูกขอกอดหลังพ่อได้ไหมอ่ะ
โอ้หน้าตาเธอน่ากลัวกว่าผีอีก
ขอกอดหลังพ่อได้ไหมอ่ะ พ่อไปไหนอ่ะ พ่อไปไหน
อะไร
พ่อไปไหนอ่ะ
ก็อยู่นี่แหละ
ไหนอ่ะ
อยู่ในห้องนี่แหละ
ห้องไหน
นี่ไง
ลูกกลัว
กลัวอะไร
พ่ออุ้มลูกได้ไหมอ่ะ
ได้
กอดหลังลูกอยากกอดหลัง กอดหลังแล้วพ่อก็พาลูกไปที่มีผีตรงนั้นอ่ะ
เข้ามาดิเธอนั่งรถอยู่มันก่อไม่ได้
เดี๋ยวอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยว
อืม
มา ไป
ไปไหนอ่ะ
ไม่หาผี
ไม่มีดูแล้วไม่มี
ดูก่อนว่าผีมันมีไหม
ไม่มี
ไม่มันเหมือนมันล้างขึ้นนะ
ไหนไม่มี
กลัวมันล้างอ่ะ
ไม่มี
เข้าไปดูเข้าไปดู
มีเพื่อนนั่งคนหนึ่งเนี่ยใครเนี่ย
เพื่อน
เพื่อน
นู่นน่ะไม่ใช่พ่อไม่ได้ออก
อะไรอ่ะ
ให้เข้าแล้วค่อยดูตอนที่มันจะมีผี
ไม่มีพอเข้าไปดูแล้วไม่มี
มี ถ้าไม่มีแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงล่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ถ้ามันไม่มีผีมันก็จะไม่ล้างถ้ามันล้างกลัวว่ามันมีผี
เหรอ อ้าวง่วงนอนแล้ว
โอ้ย โอเค
ง่วงนอนละ
บอก
พ่อนอนก่อนนะง่วงนอนละ
ไม่ได้ แอะพ่อลูกชักช่วยหน่อยลูกชัก ช่วยหน่อยพ่อลูกชัก
อ่าฮะ ช้ากับต้องทำไงอ่ะ
ตาย
ตายเหรอ
ชัก อุ้มสิ
ฮะ
ชัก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 แล้วพ่อก็เป็นคุณหมอแล้วพ่อก็มาอุ้มลูก
เหรอ
พาลูกไปเร็วลูกช้า
อ่ะนอน
ลูก ลูกไม่ใช่พ่อ
เหรอ
ลูก อะไรนะไป โอ้ยพ่อลูกช้าพ่อเอาให้ลูกกินดิ
หาที่ออก เอาอะไรอ่ะ
เป็นคุณหมออะไรอย่างวะเป็นคุณหมออะไรอ่ะ
อืม
มาไปเอายาให้ เร็ว มารักษาลูกตัวเองเป็นคุณหมออะไรวะ
อะไรวะ
คุณหมอมารับ ผู้หญิงคนที่เป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคุณจะไม่จัดการอะไรเลยเหรอ
เป็นอะไรเนี่ย
ชัก
เป็นอะไรแช็ค
ชัก
นั่งรอแล้วกัน นั่งรอเธอ อืม
ถ้าหัวใจไม่เต้น เราก็จะไปเต้นขึ้นเถอะ
อืม
ลูกแม่
อืม
ได้ยินไหม
อืม
แม่จ๋า
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบา
ช่วยหนูที
ย
แม่จ๋า
หานอนแล้ว
ช่วยหนู